ร่างไหนมันดีกว่ากันระหว่างร่าง เก้าสิบเก้า กับร่าง เก้าสิบแปด ราคามันถูกกว่ากันเยอะมากนะครับ
มาที่แบ็คแฮมแบ็คแฮมนี่ถ้าเกิดเปิดเนี่ยโอกาสสูงมากนะครับเฮริเคน
ไปแล้วครับ เทเซเก้
หมุนหนึ่งที นุ่มๆเลยฮะลูกนี้
เทเซเก้ฮะส่งเข้าประกวดจากฝรั่งเศส วันนี้ผมจะมาตอบทุกคนนะหลังจากที่ถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่าผมเลือกใช้นะฮะตัวเฮลิเคนเนี่ยร่างยูโรเนี่ยร่างไหนมันดีกว่ากันระหว่างร่าง เก้าสิบเก้า กับร่าง เก้าสิบแปด เออนี่ฮะตอนนี้ทีมผมก็จัดจริงๆตั้งใจจะทำ full team อังกฤษนะแต่ว่าทีมเก่าของผมมันเป็นอ่าทีมฝรั่งเศสอยู่นะหลายคนคงรู้ว่าผมทำ full ฝรั่งเศสอยู่แล้วก็ เรื่องของเรื่องคือพอเวลาผมซื้อมาเรื่อยๆเนี่ยผมผมไม่ได้ซื้อทีเดียวผมซื้อมาเติมทีละตัวพอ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 ผมเติมมาตัวอังกฤษมาครึ่งหนึ่งผมรู้สึกว่าเออสองทีมนี้มันอยู่ด้วยกันมันก็สวยดีฮะผมก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นทำคนละครึ่งแล้วกันนะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เต็มนะแต่มาพูดถึงอ่าตัว เอส ที ศูนย์หน้าเป้าของเราก่อนนะครับอ่าฝั่งของอังกฤษนะมันจะมีนักเตะนะครับสองร่างนะครับที่ให้มาอ่าอย่างตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นเฮลิเคนนะครับเม็ดแดงเทนยี่สิบสามนะทำไมเทนยี่สิบสามอยากได้แค่ความเร็วจุๆแค่นี้นะครับแล้วก็ตัวเทนหมดนั่นแหละนะ อ่ามาพูดถึงก่อนว่าตัวเก้าสิบเก้าเนี่ยมันเป็นอย่างไรมันแตกต่างจากตัวเก้าสิบแปดไหมเพราะว่า โอ วี อาร์ ต่างกันแค่หนึ่งหน่วยแล้วก็ราคาต่างกันถึงกับ เกือบห้าสิบล้านแล้วมั้งฮะราคาที่มันต่างกันนะฮะผมมาพูดถึงตัวนี้ก่อนที่ผมใช้มาสักพักหนึ่งละ ตัวนี้อ่าถามว่าตัวความคล่องแคล่วความอะไรมันเนี่ยมัน work ไหมมันดีไหมส่วนตัวผมบอกว่ามันยังดีดีและเอาไปใช้ได้ต่อยอดได้เยอะๆเลยนะฮะโดยเฉพาะโหมด Manager นะฮะโหมด Manager ผมบอกเลยว่านักเตะนะฮะที่อ่าส่งลูกไกลนะครับหรือว่าการยิงประตูจากที่ไกลเนี่ยน้อยมากนะครับที่ตัว เอส ที จะมี skill ติดตัวแบบนี้มาให้นะครับ work rate เป็นอัตรานะครับสูง สูงนะฮะเป็นบุกสูงอัตราตั้งรับสูงนะฮะทั้งทั้งสองอันเลยนะตัวนี้ ค่อนข้างที่จะหมดไวอ่ะผมพูดงี้เลยค่อนข้างที่จะหมดไวถามว่าหมดตั้งแต่หกสิบ เจ็ดสิบเลยไหมมันก็เล่นยาวไปถึงแปดสิบได้เลยนะแต่ว่ามันจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่า ถ้าเกิดไปเจอทีมที่มันแข็งหรือว่าทีมที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทีมที่มันเขาเขาเก่งเขา train มาเต็มอ่ะมันก็จะหมดเร็วเพราะว่ามันทำงานหนักนั่นเองนะอ้าวมาพูดต่อกันดีกว่าว่าทำไมมันถึงเป็นเก้าสิบเก้าทำไมถึงจะเป็นเก้าสิบแปดมาดูเจ้าตัวนี้ก่อนเลยครับส่วนตัวผมเลือกนักเตะนะครับที่มี skill ติดตัวเป็นอ่าเป็นตอกส้นตอกเท้าด้วยส้นนะก็คือตัวตัวตอกบอลไปข้างหน้าเนี่ยตัวนั้นคือเป็น skill ติดตัวผมจะใช้จนจนถนัดเหมือนอ่าลูกากูที่มี skill ตอกมาแล้วก็จริงๆตัวเฮลิเคนเนี่ยเป็น skill ตอกเท้าตอกส้นเนี่ยมาตั้งแต่ร่างเล็กเลยนะมาจนร่าง เอส ที ที วาย หรือว่าคือ มาจนสุดตัว เก้าสิบแปด เลยนะ แล้วจนพอมาถึงตัวล่าง เก้าสิบเก้า เนี่ย ตัวยูโรเนี่ย มันดันกลับเปลี่ยนเป็นเทคนิคที่ใช้บ่อยกับยูซูเปอร์สตาร์ก็คือการหมุนตัวรูเล็ตนั่นเอง คือคือหมุนหมุนตัวนั่นเอง นั่นคือ skill ติดตัว ซึ่งผมผมรู้สึกว่ามันขัดใจผมยังไงไม่รู้ คือต้องต้องบอกงี้ก่อนว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยซื้อ skill ซื้ออะไรมาเพิ่มได้ แล้วก็มีปุ่มกดลงกดล่างกดซ้ายกดขวาเพื่อจะเอา skill แต่ละอย่างมาใช้ได้นะ เพราะว่านักเตะก็ให้มาสี่ดาวสี่ดาวคือใช้ skill ที่เราซื้อมาติดตั้งได้ แต่ส่วนตัวผมนะฮะ skill ที่เขาให้มาติดตัวกับ skill ที่เราไปซื้อมาติดเนี่ยไอ้ skill ที่เราซื้อมาติดเนี่ยบางครั้งอ่ะเวลาฉุกเฉินหรือว่าใกล้หน้าเป้าหน้าประตูเนี่ยมันกดไม่ค่อยติดนะ ทุกคนสังเกตไหมไม่รู้ว่าเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะ มันกดไม่ติดจริง ๆ มันสู้ skill ที่ติดตัวที่กดย้ำๆแล้วให้มันทำงานไม่ได้นะฮะผมก็เลยเน้นว่าอยากได้ skill ที่มันตอกส้นติดตัว ส่วน skill เพิ่มเนี่ยผมจะใช้เป็น lane change ซะส่วนใหญ่ไอ้หมุนตัวนะผมไม่ค่อยได้ใช้นะฮะแต่ก็มีวิธีการเล่นนะมีอะไรการเล่นแบบต่างๆของตัวนี้มานะว่าการเล่นมันก็ต่างกัน แต่แต่นะครับก่อนที่ผมจะจำหน่ายตัวนี้ไปนะครับ ผมก็ซื้ออีกตัวมาแทนเรียบร้อยแล้ว ก็คือตัว เก้าสิบแปด <coughs> นี่ฮะ ตัว เก้าสิบแปด คือตัวนี้ ผมซื้อเม็ดส้มมาเลยทำไมผมถึงซื้อเม็ดส้มได้ เนื่องจากราคามันถูกกว่ากันเยอะมากนะครับ แล้วได้ skill มาประมาณนี้ฮะอ่ะไม่ได้ train เลยนะฮะ อันนี้ไม่ได้ train เลยแค่ up skill เฉยๆ อ่ะนี่ฮะ skill ที่ผมบอกคุณสมบัติ skill ติดตัวตวัดชิ่งด้วยส้นนี่แหละฮะ มันถึงจะเป็นเฮลิเคนร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวสมบูรณ์แบบนะเฮลิเคนที่ผมไม่อยากรีวิวอะไรเยอะมาก เพราะว่าหลายคนคงใช้กันเยอะ เพราะว่ายูโรก็ออกมานานมากแล้วนะ ใครที่อยากเล่นก็ฟังก็ได้นะครับ หรือจะเปิดผ่านก็ได้นะฮะคือนักเตะตัวนี้มันเท้าห้าอยู่แล้วมันเล่นฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าจะเอาไปเล่นแบบไหน เอาเล่นเปิดมุมเล่นอ่าอ่าปั่นไซส์หรือว่ายังไงก็ส่วนหน้าผลเล่นหน้าคู่คือเท้าฝั่งไหนก็ได้นะครับ หน้าคู่มันวิ่งไปยังไงก็ได้ยิงนะฮะอ่ะประมาณนี้ฮะเลือกไม่ยากเลยครับ ส่วนตัวผมเลือกตัว เก้าสิบแปด เนื่องจากราคาถูกกันเยอะ เดี๋ยวผมพาไปดูราคาก่อนที่เราจะลงไปเล่นกันนะอ่ะมาดูตัวในตลาดที่ราคาที่มันขายเริ่มต้นตั้งแต่เม็ดเทานะฮะเอาง่ายๆเลย เก้าสิบแปด ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ แปดสิบ เอ็ม นะฮะ แปดสิบ เอ็ม เปิดเข้าไปจริงๆก็อาจอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ อ่ามีคนตั้งรับ เจ็ดสิบเจ็ด ราคาต่ำสุดคือ เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ เจ็ดสิบเจ็ด อ่าราคาเม็ดเม็ดแดง มาดูราคาแต่ละเม็ดเลย แปดสิบเอ็ด เนี่ยมันทิ้งยาวไปถึงอ่าเม็ดม่วงนะครับ ซื้อจริงๆก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม นะฮะอันนี้ตัว เก้าสิบแปด นะ ตัว เก้าสิบแปด ส่วนเม็ดส้ม หนึ่งร้อยสามสิบ ซื้อจริงๆต่ำสุดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เอ็ม ได้เม็ดส้มนะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม อ่ะมาดูตัว เก้าสิบเก้า มาดูแต่ละเม็ดกัน สองร้อย เอ็ม เนี่ย ยาวไปถึงเม็ดแดงอ่ายาวไปถึงเม็ดแดงเลยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เอ็ม ซื้อได้ในราคาต่ำสุดนะฮะมีคนขายเยอะตลาดฟ้าพอสมควรอ่ะมาดูเม็ดส้มของเขานะฮะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ เพิ่มกันมาหนึ่งหน่วยซึ่งเยอะนะเยอะมาก ราคาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า เอ็ม เป็นขั้นต่ำนะฮะเป็นขั้นต่ำก็คือได้เม็ดส้มเลยนะฮะ โอ วี อาร์ เริ่มต้น เก้าสิบสอง ฝีเท้านะฮะตัวนั้น โอ วี อาร์ เริ่มต้นที่ เก้าสิบ นะถ้าเดาไม่ผิดนะ เก้าสิบ เก้าสิบ นะเห็นไหม เก้าสิบ การยิง หนึ่งร้อยสาม คือมันต่างกันเยอะไหมในส่วนตัวผมว่ามันยังไม่เยอะพอกับราคาที่แตกต่างกันขนาดนี้นะสำหรับเฮลิเคนสองตัวนี้นะครับอ่ะใครจะเลือกตัวไหนลองเลือกดูส่วนตัวผมนะฮะทำไมถึงเลือก เก้าสิบแปด คำตอบก็คือง่ายๆเลยก็คือตัว เก้าสิบแปด ทำไมถึงเลือกตัว เก้าสิบแปด ตอบง่ายๆเลยก็คือตัว เก้าสิบแปด มี skill ติดตัวตอกส้นนั่นเองนะฮะส่วนตัว เก้าสิบเก้า มันเป็นรูเล็ตก็คือการหมุนตัวนั่นเองซึ่งผมไม่คิดว่าไม่ไม่ไม่ถนัดนั่นแหละนะฮะหลายคนอาจจะอยากได้ โอ วี อาร์ ก็ได้นะเพราะว่ามันก็เป็นการ์ดใหญ่นะการ์ดมันจะเรืองแสงนิดหนึ่งนะเห็นไหมอ่าประมาณนี้ฮะอ่ะเดี๋ยวมาลองเลยดีกว่าหลายคนอาจจะเห็นผมเล่นตัวอ่าเก้าสิบเก้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเล่นตัว เก้าสิบแปด ให้ทุกคนดูสักหนึ่งเกมแล้วกันนะฮะจะได้ไม่เสียเวลาทุกคนที่เข้ามาดูก็อยากดูลองเล่นดูอ่ะส่วนตัว เก้าสิบเก้า ผมอาจจะต้องจำหน่ายเพราะว่าซื้อเม็ดแดงมาหนึ่งร้อยสามซื้อเม็ดส้มมาหนึ่งร้อยสามแน่นอนเม็ดส้มมันอัพได้เพิ่มอีกหนึ่ง skill นะอย่าลืมเม็ดส้มมันอัพ skill เพิ่มได้อีกหนึ่ง skill นะฮะไปดูซิว่า rank เราเท่าไหร่แล้วเราไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ <laughs> มัวแต่รีวิวฮะอ่ะแปดแสนเก้าพอไหวไหมไปลุยกันเลย
อ่ะลองมาเล่นดูสักเกมฮะ โอ้ยอังเราก็อยู่ร้อยสองสู้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะยาวไปโอ้โหดูฮะเปิดทิ้งเลยฮะเปิดทิ้งเป็นแนวหน้าไปไปไปเล่นแรงสูงๆต้องพยายามครองบอลให้เยอะที่สุดนะฮะโอ้เฮลิเคนโดนตอดโอ้ยฟิโก้ฮะบางทีนักเตะที่มันเก่งอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะเหนื่อยน้อยน้อยหน่อยครับเวลาเราเล่นแต่ผมมันสายนอกกระแสนะครับต่อไปหนึ่งทีปั๊บโอ้โหจ่ายมาอย่างนี้แล้วเจอหลาดไปต่อไปครับเรียบร้อยเมนดี้ฮะสุดยอดยอมรับเลย เป็นแบ็กซ้ายที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะเหนือชั้นนะนะ โอ้ทีมเขาด้วยเอาแต่ตัวแบบเมตาแบบสุดๆอ่ะ เอ็มปัปเป้วีเอล่าอะไรพวกนี้ฮะ แบล็คแฮมฮะ ดึงกลับมาหน่อยนึง แล้วส่งกลับไปทางเดิม โอ้โห ไม่ทันฮะ ไปไกลฮะ ตึ้ม เราต้องอ่านเกมให้ออกนะครับ ว่าจังหวะที่เขาส่งน่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะส่งออกข้าง ไปดักได้เลยฮะ เทคนิคการเล่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางทีก็ไม่ได้อยากแนะนำนะครับ ผมก็เล่นในสไตล์ของเรา เรามันเล่นคนละแบบนักเตะก็คนละตัวเนาะ บางทีนักเตะตัวเดียวกันยังเล่นไม่เหมือนกันเลยฮะ ไม่ถึงเคนนะ ถ้าถึงเคนนี่เป็นเรื่องนะ อานายฮะ ถ้าเจออานายพยายามถอยรับนะครับ อย่าไปอย่าไปเข้าพรวดนะครับ ถ้าเข้าพรวดสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะรวดเร็วกว่านะครับ เฮลิเคนก็ถือว่าเห็นบ่อยนะครับ เห็นเห็นบ่อยอยู่นะครับ ไม่หาย เซฟอยู่นะฮะ โอ้โห เกือบนะฮะ คิดว่าจะออกไม่ออกนะ อ๋อ ผมพลาดเองฮะ ลูกนี้ เอากลับมาได้ฮะ มาที่แบ็คแฮม แบ็คแฮมนี่ถ้าเกิดเปิดเนี่ยโอกาสสูงมากนะครับ ให้แบ็คแฮมเปิดโอกาสสูงมาก เฮริเคน ยิงขวานะครับเมื่อกี้ อ้าว บอลเข้าทางเราแล้วฮะ ไปแล้วฮะ หมุนหนึ่งที นุ่มๆเลยฮะ ลูกนี้
เทเซเก้ฮะส่งเข้าประกวดจากฝรั่งเศส
นี่ฮะ ดูจังหวะครับ บอลมันเข้าทางฮะ หมุนเลยฮะ เจอประตูออกมาอย่างนี้ฮะ สบายเลยนะฮะ ของชอบเลยฮะ ประตูถ้าเป็นไปได้อย่าอย่าออกมาชาร์จหนึ่งหนึ่งนะ ผมบอกเลย หรือใครที่ชอบอ่าใช้ประตูที่เร็วกว่านี้ก็ออกมาชาร์จปิดช่องได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีกองหลังเราตามขึ้นมาแบบนี้ พยายามอย่าออกมาชาร์จนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะเล่น skill ได้ เพราะว่ามันหลุด มันหลุดห่างสู้เราอยู่ในประตูแล้วก็ลุ้นดีกว่านะครับ สวย ส่งให้เขายิงอีกบ้านี่ ไม่ได้ฮะ เขาก็ชะล่าใจนะครับ <laughs> ลูกมันง่าย พอลูกมันง่ายเขาก็ชะล่าใจ เอ้ย เดี๋ยว ลั่นนะ <laughs> มือมันลั่น มือมันลั่นโทษที เอ้า เป็นลูกทุ่มนะ ผมคิดว่าลูกเตะมุม อ่า ลูกทุ่มก็ไม่เป็นไรฮะ เขาต้องใช้เวลา อ้าว เขาพลาดเองฮะ เอาละฮะ เหมือนบอลจะเข้าทางเราฮะตอนนี้ โอเคฮะ หมดเวลานะครับ จบไปที่สกอร์ หนึ่งศูนย์ นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนเรื่องอ่า manager เนี่ย ผมบอกเลยว่าเล่นได้นะครับสำหรับแฮร์รี่เคนนะ ทั้งคู่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว เก้าสิบเก้า หรือ เก้าสิบแปด นะฮะ ทั้งคู่เล่น manager ดีทั้งคู่เลยนะครับ ยิงเหมือนกันนะครับ เอาไปเล่นได้นะครับ train เยอะๆหน่อยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ฮะ เสียวๆ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ อยากดูรีวิวตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาจัดการให้แบบเน้นๆนะฮะ ใครที่ทำทีมยูโรอยู่ยังเล่นยูโรอยู่เพราะยูโรตอนนี้มันก็ ราคามันก็ลงไปเยอะนะ เหลือไม่กี่ตัวที่ราคายังสูงอยู่ อย่างเช่นพวกอ่าเอ็มบัปเป้อะไรเงี้ยยังอยู่ ห้าร้อย เอ็ม อยู่ก็ค่อนข้างที่จะแพง ที่จริงเอ็มบัปเป้เนี่ยตอนนี้มันลงมา หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยก็เคยซื้อไว้เหมือนกันนะ พอมันขึ้นไปสักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ผมก็ขาย <laughs> ผมก็ได้กำไรสักสี่สิบล้านผมก็ขายแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้มันขึ้นไป ห้าร้อย ล้านนะกำไรก็โอ้โหสี่ร้อยกว่าล้านนะราคาสามเออสามร้อยกว่าล้านนะ ก็อืมไว้โอกาสราคามันลงสักหน่อยนะครับ เราก็ไปหยิบมันมาเล่นนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับมารีวิวนะสำหรับการตัดสินใจของผมนะครับ เลือกใช้นะครับสำหรับศูนย์หน้าฝรั่งอ่าศูนย์หน้าอังกฤษนะศูนย์หน้าอังกฤษเป็นแฮร์รี่เคนนะครับ ตัว เก้าสิบแปด นะฮะส่วนตัว เก้าสิบเก้า ก็จำหน่ายไปนะครับนะก็ประมาณนี้ครับ skill ติดตัวนะครับสำคัญสุดสำหรับผมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หากใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ แล้วคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับผม